สิบนี่คงจะอยู่ข้างหน้า เพราะว่าเราจะต้องเอาไปใช้แล้วก็ไปช่วยกับคนที่เขาอยากจะได้สิ่งที่มีค่าอันนี้ เพราะว่าบางครั้งเขาก็จะไม่เชื่อว่าราคาเป็นแสนแล้วจะช่วยอะไรได้ ก่อนอื่นเราก็จะต้องไปใช้กับตัวเราก่อน
อืม
ทีนี้เวลาเราจะใช้กับตัวเรา เราก็นึกถึงน้อง ก็เลยบอกว่าถ้าท่านผู้จัดการเอิ่มให้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วน้องบอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งนี่คงจะ <laughs> ก็เลยต้องต้องให้น้องอีก
ก็ขออ่าหมอนสองใบไอ้ที่กอดอีกอีกสองอัน แล้วก็เสื่ออีกสองผืน คุณจงสงวนคะ ให้ให้ให้อู๊ดเถิดนะคะ เพราะว่าร้านนวดอู๊ดมีสี่สาขา
นั่นไง
อันนี้ในประเทศไทยร้านอู๊ดมีร้านแรก แล้วอะไรมันจะมาเรื่อยๆคะ
อืม
ก็ถ้าให้อู๊ดอู๊ดก็จะช่วยขายให้ด้วย ค่ะ ดังแน่ๆเลยค่ะ
ข้าน้อยขอฝากตัวเป็นศิษย์สุดยอด
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าจะไหนไม่ให้พี่
เจ้า
อยากได้อะไรขอท่านได้ทุกที แค่นิดเดียวเท่านี้ ให้น้องให้พี่ไม่ได้หรือ
ฝนที่ตก หนาวถึงคนทาง อันนี้แข็งแล้วครับ อยากได้ยินทุกเรื่องราวเธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉันอยู่ทั้งคน ผมชอบท่านนี้เลย เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่
พี่ นี่สิมีแต่จะ
ผมชอบอ่ะแล้วคุณคิดได้ยังไงเพลงนี้ ตอนต่อของ น้าอุ้นมาไปเรียกเขาพี่อุ้นใช่ไหมเขาก็มาเลยพี่คนนี้นะมีแต่ให้ใช่ไหมเจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่ โอ้ย เครียดกว่าผี
ขอบางระจัน
เดี๋ยวผมว่าท่านประธาน
ขอบางระจันหน่อย
เครียดกว่าผีเสื้อห้าสิบตัว สุดยอด พูดไม่ออก
บอกไม่ถูก
อ่า คิดไม่ออกเลย
ไปไม่ถูกเหมือนกัน
สรุป จำได้ไหมนะอุ๊ดขออะไรบ้าง
ไม่ได้
เยอะ
แล้วไม่จำด้วย บ้าแล้ว จำน่ะ
ผมจำไม่ได้หรอกแต่รู้ว่าเยอะ มาอีกแล้ว โอ๊ย บางระจันบางระจันงามเด่น เป็นผู้ กา มีอาจารย์มาเที่ยวและดูแล ถามความเป็น มีคนอาจารย์ทำมาโชว์สละละทิ้งโลกเป็นขวัญกำลังใจ เห็นหน้าเด็ก
พี่อู๊ดครับ พูดใหม่อีกรอบได้ไหมครับ มันลืมหมดไปแล้วครับ
เรา เราโดนโจมตีค่ายแล้วครับ กองหน้าเราแตกแล้วครับ
ครับ เออ ตกลง พี่อุ๊ดจะซื้อสิบผืนใช่ไหมครับ
ผืนเดียวละค่ะ แต่ขอแถม
ผิวสิบผืนเอ้ยผืนเดียวผมขอซื้อเยอะเลยนะครับ
แต่แต่ต่อไปนะคะ จะเกินสิบผืนค่ะ
ครับ
เพราะว่าสี่สาขาเราจะเอาไว้ทุกทุกสาขาเลยแล้วรวม
แล้วผมจะอยู่ถึงไหมพี่ ไอต่อไปของพี่เนี่ย
แต่ตอนนี้ไม่ขอแถมแล้ว
เพราะพี่มาห้ารอบพี่ยังไม่ได้ซื้อสักรอบเลยพี่
เที่ยวนี้แหละค่ะ
เที่ยวนี้นะครับพี่
เที่ยวนี้จะเอาจริงๆนะคะ
อ่ะจริงๆนะครับ
ค่ะ
จ่ายหมดเลยใช่ไหมพี่
ก็ก็ วางมาจำห้าหมื่นก่อน แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนมาเอาหมดเลย
อ๋อ
เพราะว่าของยังไม่ได้ไม่ใช่เหรอคะ
ครับ
ถ้าของได้
พี่ก็จะเห็นหัวใจผมเนี่ยเต้นไม่ปกติฮะตอนนี้
ค่ะ เพราะของยังไม่ครบก็เราก็ จะมามาจำก่อน
ฮะ
ก็เดี๋ยวก็
เก็บมามาสั่งไว้ก่อน
นะคะ ให้เถอะค่ะ
เออพูดเองแล้วก็ตอบเสร็จแล้ว
ปกติอย่างนี้พี่ ผมก็จะขายเสื่อ ที่นอนเนี่ยนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ค่ะ
เก้าพันขอโทษครับ
เก้าพัน
สี่หมื่น จี ที บี วี
ค่ะ
แล้วก็ผมก็จะแถมหมอน เอ่อ ที่
หมอนทอง
ฝังไม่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 ซัมซุกกันนะครับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งใบ โดยปกติจะเป็นอย่างนั้น
แต่เราจะผสมกันสองคนแล้วก็แบ่งกันให้เท่ากัน
น่ะ
แบ่งกันเท่ากัน
อืม
แล้วพี่เขาก็จะเอาไปที่เมืองนอกก็จะเอาไปนวดและให้ ลูกค้านอนด้วยค่ะ ให้เหมือนกัน
ตกตกลงก็คือ
อ่า
ซื้อคนละผืน แถมหมอนคนละใบ
ซื้อผืนเดียวแต่แถมแถมนี่หนึ่งผืนแล้วก็แถมหมอนสองใบ แถมเสื่อสองใบแล้วก็แถมที่กอดอีกอีกอีก
จำแม่นไม่ลืมด้วย
ขอจับอันนี้อีกสักกำ
อ่านานไงเพิ่มอันนี้เพิ่ม
นี่แหละแค่นี้แหละ
เมื่อกี้จำได้ไม่มี
แค่นี้แหละค่ะ
ไม่ใช่แค่นี้ครับนะอุ๊ดเยอะครับ
เนี่ยกำหนึ่ง
ฮะ
เดียว
อืม อืม
เอา
ดีนะแม่อยู่พอดีไม่ออกมาอีกคน
อย่างนี้ ไหนๆก็พี่อุ๊ดกับพี่โสภาก็เป็นกำลังใจให้จงสงวนมาโดยตลอด
ครับ
นะครับ ถ้างั้นก็
ถ้าทางจะแพ้คนแก่อ้อน
เอ่อ
ให้ไหม
พี่ซื้อของเนี่ย วันนี้อย่าแถมเลยพี่
ค่ะจะจะจะมีจัดอีกคุณคุณจงสงวนก็กลับไปคิดดูว่าจะให้พี่ดี
เอาโดน
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรแต่คุณจงสงวนไปคิดดูว่าให้พี่นี่ดีไหม ค่ะ แล้วพี่ก็จะให้คุณจงสงวนอีกกลับไปอีกหลายหมื่นเท่าพันเท่า พี่คนนี้ มีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่ พี่อยากได้อะไร ขอให้ มั่งสิ มอบให้พี่เช่นนี้ ไม่ได้เชียวหรือน้องจ๋า
ทำเหมือนพี่ไม่มี เยื่อใย ใครน้อใคร อ่ะอยากนึกว่าจะร้องต่อ
ใครมาใครชักไม่เป็นเหรอ
สุขเถิดแม่ชี ธนา พลอยโมทนาหมู่มงามยามี เจอแสงพระธรรมชี้นำเห็นทางเจอแสงสว่างสิ้นเวรกันที ลาแล้วแม่ชี ชาตินี้ขอโมทนา ต่ออย่างนี้ ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชี สูญเสียความดีที่น้องโมนา ถูกมารสังคมหลอกขายรอดตายกลับมา อุตส่าห์ไปเยี่ยมไปหา กลัวเอาน้ำตาไปบวชแม่ชี แม่ชีต่อของเก่งจังเลย เขาขออันนี้หนึ่งผืน แถมอันนี้หนึ่งผืน
อ่า
ขอหมอนสองใบ ขอตัวกอดอีกสองใบ ขอจับอีกกำหนึ่ง ให้อู๊ดพนะ เฮ้ยสองรอบก็ไม่ลืม เหมือนท่องมาจากบ้านนะเพื่อน
ท่องท่องกันอาทิตย์หนึ่งแล้ว
นาน
กลัวลืม ก่อนจะมาเนี่ยท่องกัน ตลอดเลย ค่ะว่าเราเอาอะไรดี
ประธาน ไม่ให้นะอาทิตย์หน้าก็มาอีก
ไม่ไม่ไม่ให้วันนี้ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่มอีกนะท่อง
อาทิตย์หน้ามาอีก
ให้ท่องนานนะเพิ่มอีก เออ
แล้วแล้วถ้าอู๊ดเอาไปใช้ที่ร้านแล้วนะคุณจงสงวนคะแล้วอู๊ดจะไปเที่ยวเกาหลีไปไปเที่ยวโรงงานที่ทำเม็ดเนี่ยค่ะ
ครับ อันนี้ก็ยุจังอันนี้ก็ยุจัง
เม็ดเม็ดซันซุปค่ะ
เอาผิดผิดพูดผิดโมฆะเลย เมื่อกี้จะให้แล้วใช่ไหม เมื่อกี้จะได้อยู่แล้ว จะให้แล้ว เรียกชื่อโรงงานผิดเอาเก็บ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่แม็กแม็กแม็กซันซุปแม็กซันซุป
ไอเราก็รอจังหวะป้าเลย
ถือว่าโมฆะแล้วครับเราเก็บของแล้วครับ
แม็กซังซุป
รัก เธอ จริงหรือที่ว่าหวานหรือทรมานใจ
ไม่ทรมานหรอกค่ะให้พี่อ่ะ ให้พี่ไม่ท รมาน ให้เถอะนะคะ ทุกคนในห้องอ่าเห็นว่ายังไงคะ
คนที่เห็นด้วยเหรอครับ
ถ้าถ้าให้แล้วขอขอตบเสียงตบมือหน่อยนะคะ
โอ้ย เดี๋ยวนะปีหน้าไปประกวดเดอะสตาร์นะครับ มีขอเสียงมีเม็ดสองเม็ดเสียง
เอาให้นะ ให้พี่อู๊ดให้หมอนใบใหญ่สองสองใบ และก็หมอนใบเล็กอีกสองใบ
เอามันก็จะครบแล้วนี่
ให้อีกเหรอคะ ที่ขอเมื่อกี้
โอ้ ไอ้ที่ขอไปก็ได้อันนี้ให้อีก ตาย ตาย
แต่อุ๊ดไม่เอา อุ๊ดเอาเหมือนเดิมที่อุ๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ พี่ฟังน้องก่อนพี่
ลูกที่ขายแล้วตั้งแต่คนแรกก็มันแล้ว
พี่ อย่างนี้เงื่อนไขเป็นอย่างนี้นะพี่
อ่า
ปรึกษาพี่จำใจหน่อยก่อนก็ได้ ซื้อที่นอนหนึ่งผืน
ค่ะ
ผมแถมหมอนใหญ่สองใบ ไม่มีบีวีแถมหมอนเล็กสองใบ อันนี้หนึ่งหนึ่งเซต นะครับ หรือ ผมแถมอีกหนึ่งผืน เอาอันไหน
ก็เอาตามที่พี่อุ๊ดขอ พี่อุ๊ดไม่เอาไอ้หมอนใบเล็กนั้นไม่เอา
ไม่จบ
เอาตามที่พี่อุ๊ดขอแล้วกันค่ะ
ก็ตามที่พี่อุ้ยขอก็คือที่ผมพูดเนี่ยนะฮะ
เอายาดมยาลมยาหม่องไหมครับ
ก็ก็ ที่นอน เอ่อแถมหนึ่งชิ้น แล้วหมอนสองใบ แล้วก็ตัวกอดอีกอีกสองตัว
ตัวนี้คือตัวกอดถูกไหมครับที่พูดถึงตัวกอดคืออันนั้นถูกไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ ไอตัวกลมๆอ่ะ
โอ้หนักเลย
ตัวนี้ตัวนี้ไม่เอา
ผมก็นึกว่าไอเนี่ยคือตัวก่อน
ไม่ใช่ไม่เอา เอ๊ะ
สิบสี่เมตรเมื่อกี้ไม่เป็นไร
สิบสี่เมตร
ให้ให้ไปเลยให้ไปเลย
ให้ไปเลย
ให้ไปเลยครับสิบสี่เมตรให้เลย